สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยก็มีผู้ชมถามเข้ามาแต่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ที่แจ้งเข้ามาล่าสุดนะคะ เป็นหน้าฝรั่งหน้าใหม่เลยล่ะนะคะเพิ่งจะโดนมิจฉาชีพเนี่ยเอามาใช้ไม่นานนะคะ เท่าที่แอดมินไปเช็คดูนะคะ ตามรูปนี้นะคะ โปรไฟล์จริงของเขาคือ ด็อกเตอร์อเล็กซ์ จอร์จนะคะ เป็นชาวอังกฤษนะคะ ปัจจุบันเนี่ยทำงานเป็นทูตยุเยาวชนของอังกฤษมาได้สองปีแล้วล่ะนะ สาเหตุที่เขาเข้ามาทำงานนี้เนี่ย เพราะว่าน้องชายของเขาได้ฆ่าตัวตายนะคะ เขาเห็นถึงความสำคัญของการให้คำแนะนำกับเยาวชนนะคะ เขาก็เลยมาทำงานนี้นะคะ เป็นทูตเยาวชนด้านจิตวิทยานะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ย คุณสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของเขาได้นะ ชื่อ ด็อกเตอร์ อเล็กซ์ จอร์จ นะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยเคยลงเรื่องราวของเขานะคะ และถ้าเราไปดูใน Instagram ของเขาเนี่ย เขาก็มีนะ พอเราใส่ชื่อ ด็อกเตอร์ อเล็กซ์ จอร์จ เข้าไป search ค้นหาใน Instagram เนี่ย ก็จะขึ้นตั้งหลายบัญชีนะคะ เพราะรูปหล่อนะ อายุเพิ่ง สามสิบเอ็ด เองนะคะ และดีกรีดีแบบนี้นะคะ เป็นรูปที่มิจฉาชีพเนี่ย ชอบเอาไปแอบอ้างมากนะคะ อย่างผู้ชมท่านนี้นะที่ถามเข้ามานะ ทีแรกแอดมินก็เข้าใจว่าเป็นคนเวียดนามนะ ที่เอารูปของคนเวียดนามไปหลอก แล้วผู้ชมบอกว่าไม่ใช่นะคะ คนที่คุยกับเขาเนี่ยเป็นหน้าฝรั่งนะคะ ทักเข้ามาทาง Facebook เป็นชาวเบลเยียมนะ เขาบอกว่าเป็นหมอนะคะ เป็นแพทย์ศัลยกรรมแพทย์นะคะ เหมือนเจ้าตัวนะคะ ด็อกเตอร์อเล็กซ์เนี่ยเขาก็เป็นหมอด้วยนะ แต่ไม่ได้ดูว่าเป็นหมอด้านไหนนะคะ และเพิ่งคุยกับผู้ชมของเรานะคะ เขาจะส่งเงินให้นะ เขาไม่เคยขอเงินเลยนะคะ และเคยวีดีโอคอลคุยกันแล้วตรงปก แล้วเขาจะมาหาหนูที่เมืองไทยด้วยนะคะ เวลาที่ผู้ชมบอกแอดมินนะคะว่าคุณได้วิดีโอคุยกับเขาแล้วเนี่ย พอแอดมินถามพวกคุณว่าคุณคุยอะไรกับเขา รู้ไหมคะ ทุกคนเนี่ยตอบแอดมินเหมือนกันหมดเลยค่ะ ภาษาหนูไม่แข็งแรงค่ะ หนูแค่นั่งดูเขาคุย ไอ้ส่วนคนที่มีลูกก็บอกว่าหนูก็ดูเขาเล่นกับลูกเขานะคะ ง่ายๆก็คือคุณไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลย เขาแค่เปิดวิดีโอของเจ้าของรูป เจ้าของวิดีโอให้คุณดูนะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมิจฉาชีพเขาก็รู้แล้วล่ะว่าพวกคุณเนี่ยภาษาไม่แข็งแรงนะคะ เขาก็จะพูดเปิดวิดีโอของเจ้าของรูปนะมาให้เราดูนะคะ เราก็นั่งดูเฉยๆเอออย่าง รู้สึกว่าเหมือนเขากำลังคุยกับเราหรือเปล่า ขอเตือนนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เจอมิจฉาชีพเนี่ยบอกว่าจะขอวิดีโอคอลคุยกับคุณเพื่อจะพิสูจน์ว่ามีตัวตนจริงนะคะ ถ้าคุณพูดภาษาไม่เป็นนะคะให้คุณทำอย่างนี้ค่ะ ขอเขาเปิดวิดีโอคอลคุยกับคุณทุกครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ย คุณเปิดคุยกับเขาเลยครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะไม่ว่าคุณจะคุยรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ตามนะคะเพราะบางคนเนี่ยไม่ทันไงจะไปฝึกภาษานะคะ คุณก็คือดูว่าเขาสามารถเปิดวิดีโอคอลคุยกับคุณได้ทุกวันหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเปิดให้ดูแค่ครั้งเดียว แล้วคุณติดปัญหาคุณคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแบบนี้ไม่นับนะคะ อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดวิดีโอของเจ้าของรูปให้คุณดูนะ ถ้าคุณอยากจะพิสูจน์ก็คือคุณก็ดูแค่ว่าเขาสามารถวิดีโอคอลคุยกับคุณทุกวัน วันละครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปได้หรือเปล่า ทำไมแอดมินแนะนำคุณแบบนี้นะคะ เพราะคู่รักทั่วไปนะคะเขาจะต้องเปิดวิดีโอคอลคุยกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะรู้ว่าคุณทำอะไร เขาก็อยากจะรู้ด้วยว่าคุณทำอะไร ไม่ใช่ว่าแค่คุณอยากจะรู้ว่าเขาทำอะไร ใช่ไหม อ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพไม่มีวันหรอกเปิดวิดีโอให้คุณเนี่ยดูวันละครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไป เพราะว่ามันเสียเวลาทำมาหากินของเขา เขาไม่ทำกันนะ ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชมที่เจอมิจฉาชีพเขาจะเปิดให้ดูแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็จะบอกคุณว่า ใกล้เทศกาลอะไรเนี่ยก็จะส่งของส่งเงินนะมาให้นะอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยวันวาเลนไทน์ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม ผู้ชมก็เริ่มถามเข้ามาแล้วล่ะว่า เนี่ยนะฝรั่งที่หนูคุยอยู่เนี่ย เขาบอกว่าจะส่งของขวัญให้หนูเนื่องจากใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ แล้วส่งอะไรมานะทุกคนก็ที่ติดตามนะคะก็น่าจะรู้แล้วล่ะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแก้วแหวนเงินทองหลังจากนั้นก็บอกว่ามีเงินมาด้วยนะคะพอพอส่งเสร็จเนี่ย ก็จะถึงขั้นตอนที่เชือดเหยื่อเราแล้วล่ะนะคะว่าติดปัญหาโน่นนี่นั่นต้องจ่ายค่าธรรมเนียมต้องจ่ายภาษีนะคะ อ่าโอเคนะคะถ้าเกิดว่าใครยังสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะ สามารถที่จะไปไล่ดูวิดีโอเก่าๆได้หรือไม่ก็คือฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะแอดมินจะตอบคำถามพวกคุณทุกวันนะคะ หรือถ้าใครต้องการที่จะปรึกษาเป็นการส่วนตัวเนี่ย ให้คุณกดติดตามช่องก่อนนะแล้วติดต่อเข้าไปทางเพจของแอดมินนะคะชื่อเหมือนกันหมดนะ โอเคค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย